หลวงพ่อเพชรคู่เมือง ลือเลื่องปลาบึกหาดไคร้ แหล่งผ้าทอน้ำไหล ประตูใหม่อินโดจีน สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเชียงของ เป็นหน่วยงานให้บริการส่วนภูมิภาค สังกัดกรมที่ดิน รับผิดชอบในเขตพื้นที่อำเภอเชียงของ และอำเภอเวียงแก่น มีประชาชนติดต่อขอรับบริการเป็นจำนวนมาก ดังนั้น นอกจากการให้บริการตามภารกิจของกรมที่ดินแล้ว เรายังได้ตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องสุขอนามัยของผู้ใช้บริการห้องน้ำสาธารณะ ที่มีความสะอาด สะดวกและปลอดภัย สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเชียงของ ได้มีการปรับปรุงพัฒนาห้องน้ำให้ได้มาตรฐาน และพร้อมใช้งานตลอดเวลาที่เปิดทำการ โดยนำหลักเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะระดับประเทศ เอช เอ เอส เพื่อใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาให้ได้มาตรฐาน และรองรับการขอรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี แบ่งออกเป็น สาม ด้านคือ หนึ่ง ความสะอาด Healthy พื้น ผนัง โถส้วม ที่กดโถส้วม โถปัสสาวะ สายฉีดชำระ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาดและอยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ ถังน้ำสะอาด สำรองมีฝาปิดสนิท ใช้เครื่องจ่ายสบู่แบบอัตโนมัติ ลดการสัมผัส กระดาษชำระเพียงพอต่อการใช้งาน ถังรองรับขยะมูลฝอยมีสภาพดี มีฝาปิด สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูล ถังเก็บไม่แตก ไม่ชำรุด ไม่รั่วซึม มีการระบายอากาศดี ไม่มีกลิ่นเหม็น โดยจัดให้มีการทำความสะอาด และระบบการควบคุมตรวจตราเป็นประจำ รวมทั้งเปิดรับความคิดเห็น หรือข้อเสนอแนะการใช้บริการห้องน้ำจากผู้รับบริการ สอง ความเพียงพอ Accessibility ได้จัดให้มีห้องน้ำบริการสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ และประชาชนทั่วไป แยกกันอย่างชัดเจนและเพียงพอ พร้อมใช้งานตลอดเวลา สาม ความปลอดภัย Safety ห้องน้ำสำหรับบริการประชาชน ตั้งอยู่ในบริเวณอาคารสำนักงาน ไม่อยู่ในที่ลับตา มีห้องน้ำสำหรับผู้พิการ ผู้สูงอายุ สตรีมีครรภ์ ติดสัญญาณแจ้งเตือนขอความช่วยเหลือ ห้องน้ำประชาชนทั่วไปแยกชายหญิง และมีป้ายสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ประตูที่จะเปิดปิด ที่ล็อกด้านในมีสภาพดี พื้นห้องน้ำแห้งสะอาด และห้องน้ำมีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ทั่วบริเวณ นอกจากนี้ยังดำเนินการปรับปรุงให้บริการห้องน้ำเพิ่มเติมได้แก่ มีการทำความสะอาด ฆ่าเชื้อ ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า อยู่เสมอ การปรับปรุงภูมิทัศน์ เพิ่มความสดชื่นด้วยไม้ดอกไม้ประดับบริเวณห้องน้ำอย่างเหมาะสม และยังสร้างบรรยากาศผ่อนคลายด้วยเสียงเพลงบรรเลงเบาๆ เพิ่มองค์ความรู้เกี่ยวกับที่ดิน และการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารต่างๆ มีร่มให้บริการระหว่างการเดินจากตัวอาคารสำนักงานไปยังห้องน้ำ มีการจัดการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การเลือกใช้หลอด แอล อี ดี ช่วยในการประหยัดพลังงาน เพิ่มหลอดไฟเปิดปิดอัตโนมัติ และพัดลมช่วยหมุนเวียนอากาศด้วยระบบโซลาร์เซลล์ เลือกใช้สมุนไพรพื้นบ้าน ช่วยในการดับกลิ่น เช่น มะกรูด ใบเตย ตะไคร้หอม เป็นต้น ห้องน้ำประดับด้วยไม้ฟอกอากาศและต้นไม้เล็กๆ เพิ่มความสดชื่น ให้สวยงาม เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติ เช่น สบู่ล้างมือ สกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ จุลินทรีย์ อี เอ็ม ใช้ในการทำความสะอาด ลดกลิ่น ช่วยย่อยสลายตะกอนของเสีย แก้ปัญหาท่ออุดตัน มีการจัดวางถังขยะอย่างเหมาะสม เพียงพอ กำหนดให้ห้องน้ำเป็นเขตปลอดบุหรี่ มีป้ายช่วยรณรงค์เพื่อประหยัดน้ำ ประหยัดไฟ และประหยัดกระดาษเป็นต้น สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงราย สาขาเชียงของ มุ่งมั่นพัฒนา ปรับปรุงและรักษามาตรฐานห้องน้ำ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีห้องน้ำที่สะอาด เพียงพอและปลอดภัยสำหรับผู้ใช้บริการต่อไป